สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมพรานหมง ส.ภิญโญมารายงานตัวอีกเช่นเคยครับ อันแรกก็กะว่าจะมาตกปลาเนาะ แต่ ไม่ค่อยมีปลาไม่ค่อยได้ปลาเลย ก็เลยเปลี่ยนแนวดีกว่า อันนี้ผมก็กำลังเดินมา ในนาตัวเอง ผมเห็น ผักบุ้งอยู่ไกลๆเนาะโน่น อันนี้คือที่นาผมทั้งหมดเลยนะครับ สิบไร่ เดี๋ยว ผมไปเก็บผักบุ้งดีกว่า ปลาเปิดก็ไม่ได้เนาะเอาผักบุ้งไปแกงดีกว่า <laughs> เปลี่ยนแนวมาเก็บผักดีกว่าครับท่านผู้ชม เออตามผมมาเนาะ เดี๋ยวว่าไปดูหน่อไม้เนี่ย มันมีต้นต้นบงตรงโน้น แล้วผมก็จะเก็บ มะขาม ตอนนี้มันก็ไม่ใช่มะขามน้อยนะมันก็มะขามฝักแก่แล้วเหมือนกันแต่มันยังไม่สุกหรอก ผมเอาไปตำ เนาะ นี่ เราก็มาเก็บ ผักบุ้งกันดีกว่า คะนาเนี่ยตอนผมเป็นเด็กนะผมวิ่งเล่นหัวซุกหัวซุน เนี่ย จนไปถึงเถียงนาโน่นนี่คือเถียงนาของตาผมเนาะ เถียงนาน้อย แต่ปีนี้ผมไม่ได้ทำอย่างที่ผมเคยเล่าให้ฟังไว้แล้วว่าผมให้เพื่อนผมเช่าทำ ผมไม่เอาขาตั้งกล้องมาด้วย ดูดูดิ โอ้ผักบุ้งยังงามผักบุ้งแบบเนี้ยมันเป็นเขาเรียกผักบุ้งอะไรนะผักบุ้งหน้าแล้งอ่ะ มันจะ มันจะอร่อยกว่าผักบุ้งที่มันอยู่กับน้ำนะครับ รสชาติมันจะดีกว่ามันจะ แค้นแค้นอีเนาะเขาเรียกเนาะ ผักบุ้งแค้นน้ำอะไรประมาณนี้ ไม่รู้กัน โอ้ โอเคเดี๋ยวผมจะเก็บดูเนาะ เดี๋ยวหาที่เก็บกล้องก่อนเพราะ มันไม่มีขาตั้งกล้องอะไรมาสักอย่างเลย ไม่รู้จะเห็นหรือเปล่านะ วางตรงนี้แหละ เออ วางไม่ได้หรือเปล่าเนี่ย โอ้ ไม้มืออะไรก็ไม่มีสักอย่าง โอ้ หักหมดเว้ย เออ ช่างเถอะ ตัดเอาเลยครับ เนี่ย มันมันมีแมงเจาะด้วยนะ เพื่อนๆ แสดงว่ามันเป็นธรรมชาติมากไง คือไม่ได้มีสารเคมีอะไรเลยเนาะ เนี่ยผมก็ทำก็ ใช้กรรไกรตัดงับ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 เนี่ย ไปแค่พอกินเนาะ พอแกงมื้อหนึ่ง คือ เอาไปเยอะ ก็ เอาไปทิ้งก็เปล่าไง เราก็เอาไปพอ แค่พอกินเนาะ โอ้ผมว่าคงไม่เห็นผมไม่ กล้องมันอาจจะพลิกความพลิกหงายหน่อยนะ เดี๋ยวก่อนผมหาที่ตั้งกล้องก่อน แถวนี้มันก็ไม่มีอะไรเลย แล้วมันเป็นนาที่โดนน้ำท่วม โอ้ยจะล่วง <laughs> ขรุขระเหลือเกิน เหี้ย เนี่ยผมก็ไม่เห็นนะว่ากล้องมันทำงานยังไงนะ เพราะผมไม่เห็นหน้าจอละ เออ ก็หวังว่า เพื่อนๆคงจะเห็นผมอะนะ ก็น่าคิดว่าภาพมันน่าจะออกมาดูดีแต่ก็ไม่รู้แหละ ผมก็จะถ่ายทำไปอย่างนั้นแหละ นี่มันเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ บุ้งแค้นผักบุ้งหน้าแล้งไง มันจะอร่อยนะผมว่าอร่อยกว่าผักบุ้งที่มันอวบอวบอ้วนๆตอนที่มันมีน้ำเยอะๆนะ อืม เนี่ยคนสมัยคนเฒ่าคนแก่เขา เขาชอบกินกันนะครับ ไหนเนี่ยตัดไปแล้วดีกว่า ผมก็ชอบกิน นั่งเบลอเปิดเจอเลย อันนี้เรามาทำคลิปแบบเปลี่ยนแนวเนาะ <laughs> อยู่กับป่าผักบุ้ง มันก็โอเคนะเพื่อนๆ คือ เราอย่างน้อยๆเราก็ประหยัดไปตังไปหนึ่งมื้ออ่ะ เราก็ไม่ต้องไปซื้ออะไรไง เราก็เก็บกุ้ง เอาปลาที่ตกได้สองสามตัวเนี่ย เอาไปอ่อย แล้วเราก็กินผักบุ้งเนาะ สุดยอดอยู่นะแกงส้ม ใส่มะกรูดเงี้ย รู้จักมะกรูดเลยดิ <laughs> มะกรูดครับมะกรูด มันก็ได้อยู่นะผมว่า อืม ตัดไปตัดไป ที่นาตัวเองไม่ต้องกลัวใคร <laughs> มีใครมาว่ามีใครมาด่าครับ ใครจะกล้าด่าที่นาพ่ออุ้ยกูเนาะ โอ้เยอะแยะเลย กินยอดมันก็ได้ เนี่ย สวยไหมครับ มีขี้เปอะเลยผม แป๊บก็น่าจะพอเนาะ อุ้ย แย่เลยสวยงาม อันนี้ เอาไปอีกเผื่อมันยอบ เผื่อเวลามันโดนความร้อนแล้วมันยอบมันฝ่อตัวลงไง มันก็จะเหลือน้อยเดียว เมื่อก่อนนะ เพื่อนตรงโน้นน่ะตรงใกล้เถียงนาตาผมน่ะ ตอนที่มันเป็นนาข้าวอะนะ มันมักจะมีน้ำไปขังอยู่ตรงนั้น เนาะ แล้วมันก็จะมีปลาน้ำข้อน ไม่แน่เดี๋ยวผมอาจจะเดินไปดูก็ได้ว่า มันมีน้ำขังอยู่หรือเปล่า เพราะว่าตรงนั้นมันชอบมีปลาน้ำข้อน ปลาตัวเล็กนะนะ เผื่อเราโชคดี เราก็จะได้ปลาน้ำข้อนไปแกงไง ไม่ต้องเสียเวลาไปนั่งตก นั่งจอบ พอละมั้งวันเนี้ยไม่เยอะละนา โอ้ เยอะเลย หาอยู่หากินครับ อยู่บ้านเรา มีอะไรก็กินอันนั้น ไม่ต้องหาไม่ต้องซื้อ หาของที่มันอยู่รอบๆตัวเรานี่แหละ ตอนอยู่ในเมืองใหญ่ๆเนาะ อย่างพัทยา อย่างเชียงใหม่ กรุงเทพอะไรเงี้ย เท่าที่ชีวิตผมเคยผ่านมานะ โอ้ย แต่ละอย่างต้องซื้อหมดครับท่านผู้ชม <laughs> เกือบเอาชีวิตไม่รอด แต่มาอยู่บ้านเนี่ยคือ สิ่งทุกอย่าง มันอยู่ตรงนี้ครับ มันอยู่ที่ปัญญาว่าเราจะดัดแปลงเราจะหากินเป็นไหมแค่นั้นแหละ แล้วก็ขยันหรือเปล่านะ ผมก็บอกว่าอยู่บ้านเราอ่ะอยู่บ้านนอกคอกนาน่ะ มันไม่มีวันอดตายหรอกครับ ถ้าเรารู้จักหาเลี้ยงชีพตัวเองอะเนาะ แล้วเราก็ไม่ต้องแบบทะเยอทะยานมักใหญ่ไฟสูง เหมือนสมัยที่เราทำงานในบริษัท ไม่ต้องใส่หน้ากากเข้าหากันไง คือจากประสบการณ์ที่เคยทำงานมาเนาะ เช้ามาก็แหกขี้ตาเข้าที่ประชุม แล้วก็นั่งด่ากัน พอตกตอนเย็นก็พากันไปแดกเหล้าซะงั้นเออเป็นอะไรกันเดี๋ยว <laughs> โอเค เดี๋ยวผมจะพาไปพาไปดูนู่นนะมันก็ไกลอยู่นะไปเลยเนาะถ้าทางมันคงจะไม่มีอะน้ำคงแห้งแล้วล่ะ ไปเก็บมะขามกันดีกว่าเนาะพี่น้องโอ้ยแค่นี้แบบน้ำลายเหนียวเลยผม วันนี้ตื่นแต่เช้าตีสี่อ่ะไม่รู้ตื่นมาทำบ้าอะไรมีภารกิจอะไรเยอะแยะมากมายก็ไม่รู้ ตื่นมาก็นั่งรับลมหนาวๆเฉยๆแค่นั้นน่ะ มันได้มีประโยชน์อะไรเลยกว่าจะเปิดร้านก็ประมาณตีห้ากว่าเกือบหกโมงเช้านี่ก่อนทางขึ้นก่อนมันเป็นเนิน <laughs> เมื่อก่อนตรงนี้มันจะเป็นห้างเป็นเถียงนาเนาะอีกหลังหนึ่งแต่ว่าโดนรื้อไปละนี่เอ้าทำไมกล้องไม่โฟกัสเลยเฮ้ย ดูนะ กล้องมันมัวๆไงไม่รู้ครับ ที่เดี๋ยวผมหาที่ มันจะเก็บได้หรือเปล่านะ มันก็สูงอยู่เหมือนกันนะ มันต่ำๆนี้ นะ หาวิธีเก็บก่อน มันก็รกด้วย ว่าจะเห็นหรือเปล่าเนาะ ขอแค่ได้สักประมาณสี่ห้าฝักก็โอเคแล้วนะ เอาไปตำเฉยๆตำเหมือนตำน้ำพริกอะครับ ได้ไหมเนี่ย โอ้ เจ็บที่ข้างเลยอ่ะ เออเออโอ้ ตก โอ้ยปวดตาเว้ย โอ้ ไหวแล้วมั้งเนี่ย พอเนาะ อันพอ พอพอตำแล้วครับ โอเค เก็บไว้ให้มันสุกแม่ง เพราะว่า ตอนมันสุกแล้วมันอร่อยครับ มะขามพวกเนี้ย แต่ปีนี้ไม่ค่อยติดเลย จริงมีตั้งหลายต้นนะ หนึ่ง สองรอบรอบสระน้ำสระ บ่อดินเนี่ย ฝั่งโน้นมีตั้งหลายต้น มันจะแบบเป็น มะขามกำปอไง เพื่อน กำปอก็คือเป็นมะขามแบบว่า มันจะเปรี้ยวๆหวานๆนะเวลามันสุกมาเนาะ โอ้ได้มาประมาณสิบฝัก ก็น่าจะพอละผมว่า โอ้ย จริงๆตรงนี้ มีเยอะแยะเลยทำไมเชี่ยเข้าไปกูมองไม่เห็นวะ กูดูดิ เพื่อนเห็นไหม แล้วก็ต้นเล็กด้วย ต้นต่ำด้วย ทำไมกูต้องไปบุกป่าฝ่าดง โอ้ขนาดนั้น ป่าหรือป่าวงโคน เนี่ย ตั้งเยอะตั้งแยะไม่เสือกแหกตาดู เป็นสวนตัวเองตัวหรือเปล่าเนี่ย <laughs> น่าเขกกับบานตัวเองจริงเลย สวนคนอื่นยังพอว่าสวนตัวเองแท้ๆยังไม่รู้เรื่องรู้ราวเนาะ ใช่ไหมท่านผู้ชม พอละ เอาไว้ให้มัน แก่มากหรือว่า หรือว่า คนอื่นจะเอาไปกินก็ไม่รู้เนาะ เนี่ยต้นมะม่วงต้นนี้ มันดกทุกปีเลยนะครับท่านผู้ชมแต่มันไม่ค่อยอร่อยหรอก เวลามันดิบนะมันเปรี้ยวมาก แล้วเวลามันสุกมันก็ มันก็ไม่ค่อยอร่อย มันก็ปล่อยให้มันร่วงนี่แหละ ผมไม่ค่อยมาเก็บกินหรอก พวกเริ่มชวนกันย้ายหมายละ คือตกปลาแล้วปลาไม่ค่อยกินไง วันนี้ก็มี อาหนุ่ยกับพลังครับมาด้วยกัน เดี๋ยวผมหาถุงพลาสติกใส่ อย่างนี้ มะขามกับอันนี้ก่อน ไม่รู้มีหรือเปล่าในรถเนาะ นี่อย่างบอปี้แปลงเบ็ดมั้ นี่ผมก็เปมานอนด้วยวันนี้ โอเคเดี๋ยวก่อน เก็บ อันนี้ก่อนเนาะ ยังไงก็ว่ากันอีกทีนะครับ